ตอนนี้นะคะ Marksman ได้เริ่มปฏิบัติภารกิจในโถงของ สี่ เอ แล้วค่ะ
อันนี้ไม่มีพลาดสักนัดเลยนะฮะ
เสียงแน่นทุกดอกเลยค่ะ
เรามาดูบนหลังคากันบ้างครับ
กองทัพอากาศมานะคะจำนวน สอง ทีมค่ะ มาจากกรมปฏิบัติการพิเศษหน่วยบัญชาการอากาศโยธิน
ครับในฮอลเวย์เคลียร์แล้วนะครับตอนนี้
แรกนะคะ ก็จะเข้าไปในห้องแรก
อันนี้ให้สองคนแรกยิงเข้าห้องแรกไปก่อน แล้วทีมที่เหลือค่อยเดินเข้าไปใน ในตอนที่สองของห้องแรก ถือว่าเป็นแผนใหม่ที่ยังไม่เคยเห็นนะฮะ
ใช่ค่ะ ซึ่งในห้องนี้นะคะก็จะมี
ตอนแรกให้คนเฝ้าฮอลเวย์ยิงเข้ามาในห้องก่อน
ใช่ ในห้องแรกก็จะมีสิ่งของสำคัญที่เราต้องนำออกมาด้วยใช่ไหมคะ
หรือว่า ใช่ครับ โอเค แล้วพอเพื่อนออกมาถึง คนเฝ้าฮอลเวย์ก็เดินต่อได้ครับ ททีมนี้ให้ให้สองคนหลังเข้านะครับ สองคนหน้าเดินโล่นำไปก่อนแล้ว โอเคครับ
เป็นเทคนิคที่แปลกใหม่นะครับ แปลกกว่าทีมอื่นๆครับ
ครับ
ซึ่งในแต่ละทีมก็จะมีการปรับใช้กลยุทธ์ในการปฏิบัติภารกิจแตกต่างกันไปค่ะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงห้องสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับในอาคารจำลอง ได้ทำการเคลียร์พื้นที่และนำสิ่งของสำคัญ ออกมาจากตัวอาคาร